ไปวันเกิดน้องไา้หนูค่ะมาจะกิ้มนะคะไม่เหม็นเลยเหม็นจนดำโอ้ยกินแฮปปี้บั๊ย

แฮปปี้เดย์ี่มาคยแฮปปี้วนเี่มาโคยนตัว่ทำรทเา Happy i y อยบ่ม่น่ได้เดิอน้ำลายมันถือเค้กมึงกินบ่ได้ดุกบอกวไห้ไปไปให้บคกลยครบรอบจักปีแล้วที่แปปี แปปีบริบูรณ์สมองสมองสมองมันละ18ปี18ปีบบรริูณ์นี่พ่อกับแม่ค่ะผู้ใหญ่กำเนิดเกิดบ้าค่ะหนูก็หนองไส้นะคะเอากล้องมันเชียงอันนี้บอสมันเชียงรถตู้เลยเชียงบัอ้าวขอขอสัมผัสเนี่ยค่ะคุณพ่อพานิตค่ะคุณพ่อพานิตลูก ลูกไส้เ,น,เนี่ได้ได้ตั้งใจเฮ็ดบ่ก็ลูปไส้เฮ็ดเล่นๆรม่นลูกไส้เฮ็ดเล่ยนเรียน่ว่าดอกไม้เฮ็ดดิลีดอกไม้เฮ็ดดิลีหัวซักหัวขวบหัวซักหัวขวมกูเดียวโดดโดดอันนี้เป็นพ่อกับแม่หนูเองนะคะแม่เป็นทังไหนอะลูกไส้แม่ไอกแล้วซื้อเนี่ยมาให้ได้ซื้อลูกสาวไม่ได้ซื้อลลเลยพี่น้อง โอ้ยมไม่ยังอยู่มีมื่นเจ็ดหาเงินมื่นเจ็ดใส่ปิดใจของทังว่าหมอกมามาอ่ะขอสัมผัสเน,นี่ยค่ะว่ามีความรู้สึกจังไรแต่เลี้ยงลูกชายมากี่เลี้ยงมาอยากบ่บ่เลี้ยงลูกสองคนเลี้ยงง่ายสบายบดทุกคนเป็นบุญเป็นกุศลอยู่เลี้ยงลูกคือเห็นดากันอยู่คู่ม,มืเอยใช่ง่ายเลี้ยงง่ายแต่ว่าใหญ่ขึ้นมาแมงบุพการ เยกขบาก้าเมื่อมดแมันแต่คุณจะบา้าเยกบ้ามันออ,อยากกว่านี่อ้ําไปโพดแล้วเรครื่องครชีวิตแล้วเอาวยพ่อใหนลูกนะคะมาต้นยีสิบพันคลิปนี่ละยี่สิบทะบอกวัยนยิบแปดยิบเกตัวไี้ยิบเก่าค่ะโอ้ยว้ยบายูสิวยพ่อไหนมันตั้งเด่บอกบาย์าพ่อหวก็แม่วยพ่อไหนมาเร็วๆมึงเยาะอยะเพียมม ขึ้นมาเร็วๆเปลนุโ่บอกแ่ปปดนดมนเออา่อนวยพอนพนมมื่อคืนเลยพ่อกับแม่อวยพ่อนพนมเมื่อคืนนังล่มึงนังเป็นบ่น้่อน

ซ่าลสุดบนเป็นกระเทยลติส <si ่เซสิมพูสุขภาพแข็งแรงยุ่งห้พ uh ่อให้แม่ไล้เพิ่มาอาศัยอาตูเดีอาศัยจ้พอเ้าแม่ลายพ่อแม่เอาเวเออจะคิอาศัยนจ้าพอเ้าแม่พ่อข้แม่ไล้อาศัย้วเเอาาตุของแม่เด้น้ำพอละเตะ <Okay. S 2> โอเคโอ้ยพ่อนกูดูแล้วน่าจะเป็นคำดาพอเขาป่อยมันถ้าเว่ยพ้อนอยู่ซูมือไปเฮ็ดนักกินสูมู่กินมาที่นี่ป๊กปัปได้ยังกินเวิร์ดเหมือนเต้นเต้น,ตนจริงๆแล้วมันผู้หูได้ว่ามิน,นีิสิมิแฮปปี้เบิร์ตเดย์มันนะคะปกตินอกซ้ายหนูมันสิเป็นคอนอยากอายเป็นครับพี่นอ้องมันก็นแรงสิแต่งตัวออกไปข้างนอกแล้ว <c oughs> ตอนนู้นเดี๋ยวไปหาซื้อนากกินตากฝนอยู่พุ่น มันเขินมันคขนนี่อย่างวิดีโอไม่เลยสุดวิดีโอเอาฝากเอฟซีติดตามพิอมบอสิปิดรานแล้วมาดกการยางคือี่ปิดแแล้นะสีสีเฮดพวกเต็มที่แล้ววันนี้มาตรการยางเจ๊ง บ่เจงบ่เจงปิดปบปุงเินปิดปบปุง้อจะสั่งมาจังนั่นตผมีเวลาหาวของเลยยากแงงพานอนปาเป็ดไม่กินโอเคแล้วเจอกันค่ะ